เอ๊ะคอนเทนต์หลักของเราวันนี้ล่ะก็ สี่สิบสี่ ใบ อันนี้คืออะไรไม่รู้ผมเติมมาประมาณเกือบ เจ็ดสิบ ใบ ก็สกอร์นี้ ประเดิมไลฟ์แรกของ YouTube ด้วยเกมที่เรารัก ผมเพิ่งมาเล่นได้ไม่นานนะครับ ผมก็รักไปแล้ว แล้วคุณล่ะที่อยู่กับมันมาเกือบ สิบ ปี ใครที่ลบเกมไปแล้ว ผมรู้ว่ามีหลายคนสามารถดาวน์โหลดใหม่กันได้ที่ลิงก์ด้านบนนะครับ ก็ตัวละครใหม่ collab นะครับ The Witcher สาม Wild Hunt collab ตัวตึงซีรีเยนเนเฟอร์ทริสแล้วก็แกรอลไป พันกว่าใบต้องมีสักตัวซีรีน้ำตึงจัดเหรอซีรีน้ำนี่กี่กี่ดาวอ่ะคนดู ห้าดาวโอเค เยนเนเฟอร์สี่ดาวเฉยมันดูเก่งอยู่นะ คุณผู้ชม เอา แล้วออกซะเร็วเลยเขาเรียกเลือกย่อยฮะเราเอาธาตุลมดีกว่าถ้าเราเลือกน้ำไปเดี๋ยวซีรีน้ำไม่ออกคนดู เดี๋ยวซีรีน้ำมันไม่ออก ไอ้คนดูถ้าเจอโพโพไฟบอกผมด้วยนะเจ้าของ ไอ ดี เก่าเขาย่อยไปฮะมันไม่มีครับมันไม่มีไว้ฟาร์ม โอเค ลื่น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 ไม่มีกระตุก เฮ้ยมาแล้ว เอ้ามาไวจังอะเราก็ต้องเลือกแกรอลแกรอลไฟถูกไหมไปฮะทำไมพี่บอยดวงดีเวอร์อันนี้คือผมดวงดีเหรอ มันไม่ได้ง่ายหรอเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่แล้วเราก็ติ๊ก rate ออกได้นี่เวลาออกมามันก็มีโอกาสออกมันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ไม่ได้ขิงแต่หมายถึงว่ามันมันก็เพิ่ม rate อะไปฮะ แกรอไฟมาแล้ว มันจะมันจะเป็นไปได้ปะวะถ้าแบบได้ครบทุกตัวทุกธาตุอะคนดูมันเป็นไปได้ปะ <laughs> ไม่น่านะ ผมจะเดือนดีเกินไปนะ มาหน่อยครับ หนึ่งตัวเอ้ามาอีกแล้วโอ้โหสี่ดาวอันนี้สี่ดาวมันออกอยู่แล้วปะ เยนนิเฟอร์อะใช่ไหมมันออกอยู่แล้ว เวลาเอฟเฟกต์มันขึ้นมันก็มันก็อันนี้อยู่นะ มันก็ได้ลุ้นแล้วนะถูกไหมคนดู เวลาเอฟเฟกต์มันขึ้นอ่ะก็ได้ลุ้นแล้วนะ โอ้ยทำไมมันออกลมซ้ำวะ ทำไมไม่มาแบบ น้ำหรือแบบ ไอ้นี่วะ ใช่ไหม ผมทรงอะไรทรงสาวสะกิดแม่ครับ แม่แม่ทรงเฮียอะไรน่ะ <laughs> อาสุรา ห้าดาวไป เปลี่ยนธาตุบ้างดิ เฮ้ยซีรี เอ้า ก็สี่ดาวนี่คนดูอ๋อแต่ถ้าเป็นธาตุน้ำมันจะเป็นห้าดาวเหรอ มันคนละตัวโอเค ผมไปอ่านมาทริสทริสไอเยเนเฟอร์แสงแม่งโคตรเก่งเลย โอนิมูชะ ไป ชิปหายละเราต้องเอาอะไรไว้ก่อนปะอย่างนี้เราต้องเอาอะไรครับ <laughs> ไฟเก่งกว่านะเอาจริงผมก็ยังไม่ได้อ่านพวกธาตุไฟธาตุธาตุปกติเลยนะหลีดเลือดอ่ะอุ้ยเออว่ะหลีดเลือดดีว่ะ ส่วนเนี่ยอ๋อนี่เนื้อหากิวเออซ้ายน่าจะดีสุด สองตัวละสงสัยผมว่าผมต้องแลกปีกหมดเลยว่ะคนดูผมออกกระจายอ่ะผ่านไปประมาณสองร้อยกว่าใบได้มาสองตัวละขอซีรีน้ำหน่อยเว้ยเขาว่าเก่งอ่ะ อ้าวสามตัวเหรอ อ๋อห้าดาวใช่ไหมห้าดาวสามตัว ถือว่าโอเคละ แต่ว่ายังดีไม่พอนะครับเราต้องการซีรีน้ำแสงมืดมีแค่เจ็ดสิบใบครับผมไปทะลึ่งแอบเปิดหมดละ ของเดือนที่แล้วอะ มาแล้วว่าทริสน้ำครับ เปลี่ยนธาตุบ้างโอ้โหน้ำอีกแล้ว เอามาย่อยนะ สี่ตัวครับ ห้าดาวสี่ตัว เอ้ยเลทดีจังอะ เลทดีเนี่ย ห้าดาวหน้าน้าขาดตัวอะไรโอ้หลายตัวอยู่นะ หลายตัวอยู่ครับหลายตัวอยู่ เปิดแนวไหนครับไม่รู้เลยครับ ผมไม่ได้ดูว่าผมเปิดแนวไหนอะ ผมเปิดหมดอะ เปลี่ยนธาตุนี่อะเยเนเฟอร์ลมกับทิสน้ำ ซีรีลม ทิสน้ำเยเนเฟอร์ลม อันนี้ผมยังมีปีกอันหนึ่งใช่ไหม ผมทรงทรงเดิมครับอ๋อผมตัดผมตัดผมแค่นั้นเองแล้วก็เอาสีเอาสีเอาสีเดิมกลับมาครับ เอาสีเดิมกลับมา กลับมาเป็นคนปกติละ มาแล้วห้าดาวโอ้ทิปน้ำอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้เราได้แกรอไฟเยนิเฟอร์ไฟ ถ้าได้ ซีรีน้ำอีกตัวหนึ่งก็ก็ครบแล้วปะหรือจริงๆมันมันยังมันมีตัวอื่นอีก แต่เมื่อกี้มีคนพิมพ์บอกว่าเยนิเฟอร์ไฟดูน่าใช้กว่าซีรีซีรีน้ำหรอ ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยถ้าอยากหวังนะหมายถึงถ้าอยากหวังถ้าแบบเปิดเปิดไปเถอะเดี๋ยวก็ฟุกเดี๋ยวก็ได้อันนั้นอะไม่นับอย่างนั้นแต่ถ้าแบบเราต้องต้องหวังเลยว่ามันต้องมาให้กูตัวหนึ่งอะผมว่าต้องมีสักสองร้อยใบเว้ยเป็นอย่างต่ำ ถูกไหม เพราะถ้าเกิดแบบ มีแค่นี้แม่งหวังไม่ได้หรอก แต่ผมว่าผมก็เปิดได้แล้วนะแสงมืดหนึ่งตัวในในเกมนี้โอ้ยซีรีไฟว่ะเออเปลี่ยนธาตุบ้าง แต่ว่าไม่ใช่ไอดีผมนะที่เปิดได้อะ <laughs> ยังดีได้ตัวใหม่ยังดีอยู่ รู้เมื่อกี้เลือกซีรีลมก็จบละใช่ปะอีซีรีลมอ่ะเอออ่าได้ตัวใหม่ก็ถือว่าโอเคเราก็ต้องเลือกตัวใหม่อยู่แล้วถูกไหม โอเคแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตโอ้ยเหลือหกร้อยใบแล้วว่ะ ไม่ห้าดาวบ้างเหรอไม่ห้าดงห้าดาวบ้างเหรอ เฮ้ย อะไรขนาดนั้นน่ะ คือยังไงเราการที่เราเปิดหา collab ใหม่ยังไงก็ต้องใช้ปีกทุกดอกถูกปะ เป้งซิลินไอคริสน้ำ เอ้ยก็ถือว่าได้เยอะนะใช่ไหมพันกว่าใบนี่ได้ไปกี่ตัวแล้วอ่ะหกเจ็ดตัวแล้วป่ะคนดูถึงปะวะ เกือบนะเกือบ โอ้ผ่ายับเลยวะ ผ่าจนอยากจะเลี้ยวไปเปิดแสงมืดตอนนี้เลย เจ็ดสิบใบผ่าสักห้าสิบอย่างเงี้ย ไม่มีแสงไม่มีห้าดาวแสงมืดให้มันรู้ไป ลองสูตรย้ายแนวเปิดยังครับยังครับ เนี่ยแหละ เปิดอยู่นี่ผ่าดีจัดเลยผมไม่ต้องย้ายหรอก มันอยู่ที่ผม ใช่ป่ะ มันอยู่ที่ตัวคนเปิดไม่เกี่ยวกับแนวหรอกครับ โหซีรีน้ำไม่มาให้เห็นเลยว่ะคนดู อ๋อมีซีรีลมด้วยฮะ เออมีซีรีลมด้วยที่เป็นห้าดาว ต้องมาแล้วนะต้องมาแล้วนะขนาดเนี้ย <laughs> ยังอีกเหรอโอ้โห เฮ้ยมีมีคนแบบเปิดเปิดได้แสงมืดบ้างยังหมายถึงแบบสตรีมเมอร์นะสตรีมเมอร์นะ สตรีมเมอร์อะ หมายถึง collab แสงมืดห้าดาวเหรอใช่ใช่ผมหมายถึง collab ดิ ใกล้หมดยังเอ่ยเหลือสองร้อยสิบเหลือสองร้อยแปดสิบใบนะครับคนดู จริงๆได้ซีรีนะอีกตัวหนึ่งก็จริงๆก็พอได้แล้วปะใช่ไหมของผมอะคนดู ตอนนี้เราได้แกรอไฟ เยเนเฟอร์ไฟ ถ้าได้ซีรีนะอีกตัวหนึ่งจริงก็พอพอได้แล้วปะ สวัสดีครับ คือเกมนี้ใครแบบเปิดได้แสงมืดมันแอบแอบเหมือนถูกหวยเลขท้ายสองตัวสามตัวอยู่นิดๆนะ ถูกป่ะคนดู แต่ถ้าวันหนึ่งมึงเปิดได้สักสี่ห้าตัวอย่างเงี้ยแสงมืดอ่ะเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ ถูกไหมครับ ถูกไหมครับฮะ เออผ่าดีแต่ไม่มานะ จะหมดแล้วเนี่ยเหลือร้อยใบ โอ้โห ผ่ามันจัด <laughs> ผ่ามันจัด ตอนนี้แค่สามสามดาวทองยังเหนื่อยเลยคนดู หมดแล้วดิมันหมดไวจังวะเออคุณผู้ชมอย่าลืมทำกิจกรรมไอ้นี่กันนะครับมันจะได้นี่ครับกิจกรรม ใหม่ collab เนี่ยมีกิจกรรมเยอะมากนะคนดู มาแล้วแกเราน้ำเก่งปะตัวแจกฟรีมันน่าจะ ไม่น่าเก่งปะคนดูอ่ะมาลุยกันต่ออีกสองร้อยใบ ถ้ามีดอมน้ำแล้วตัวนี้กากเหรอ พี่เล่นเกมนี้มานานหรือยังครับโหถ้าเล่นจริงๆจังๆเลยเนี่ยประมาณ เกือบสามสามอาทิตย์ เกมเปิดมาจะสิบปีแล้วผมเพิ่งเข้าครับผมเพิ่งเริ่มต้นครับใครที่เล่น อาร์ ที เอ อ่ะจะร้อนๆหน่อยไม่หน่อยหรอกบางคนอาจจะลบเกมทิ้งเลยก็ได้ นะครับแต่ท้ายที่สุดคุณก็รักเขาเขาก็คุณก็ต้องกลับมาโหลดใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ปักหมุดนะคุณผู้ชม โอ้ยไม่ผ่าแล้วว่ะ ห้าดาวมายังมาเรียบร้อยแล้วน้องมาหลายตัวแล้ว มันล่าง original มาแทนทีหลัง อะไรอ่ะ อ่ะเหลือสามสิบใบไม่ต้องแลกหรอกมันไม่ออกหรอก ไม่จำเป็นใช่ไหม โอเคครับ เอา นี่ไง ผมก็บอกแล้วมันไม่จำเป็น ใช่ปะ คือคนมันรู้ทรงอ่ะคนดู เอ๊ะ มันลงมาแลกป่งแลกปีกอะไร เออดีดีดีโอเคครบแล้วก็ต่อไปเราเปิดอะไรดีครับน้ำเหรอน้ำก่อนนะโอเค แล้วก็ legend ไป เฮ้ย Witcher เกือบท้ายอ๋อโอเค เฮ้ยกระตุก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  กระตุก เชี่ยแล้วตัวดีคู่เลย ปีกแรกปีกเว้ย นี่ไม่กระตุก ไม่กระตุก ไม่กระตุกเฮ้ยขออีกตัวหนึ่งมันจะคุ้มอยู่นะ แล้ว แฮ่แย่ไปโอ้สี่ดาวเฮีย ไม่กระตุก ไม่กระตุก ขออีกตัว โอ้ ทีเผลอ ไอ้เหี้ยสี่สิบหกใบมันต้องห้าดาวสักกี่ตัววะคนดูตามหลักการให้สองอ่าไอ้เหี้ยไอ้ให้สองนี่พวกปากดีนะ พวกปากดีนะโชว์ใบน้อง โชว์ใบสี่สิบหกใบมันจะสองตรงสองตัวอะไรกันวะ ไปแล้วหนึ่ง ไปละสอง ไปละสาม คินคีน อืมทิศน้ำ อุ้ยไม่ตกเลยเหรอ เฮ้ย มาละหนึ่ง ซ้ำ โธ่ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนอ๋อเราดูแสงได้จากตัวละครได้เลยใช่ป่ะคนดู เนี่ยเราดูแสงได้จากตัวละครนี้ได้เลยใช่ไหม อืมเมื่อกี้ถ้าได้ธาตุน้ำก็ แจ๋วเลยนะ แจ๋วแหววเลยอะ หรือไม่ก็หลุดเลดมืดสี่ดาวก็ได้เอามาก่อน อืม หนักข้อ สองตัว พิษไฟ น้องตัวไม่ ฮะ โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กระตุกหลอกไอ้เหี้ยหลอกกู เอาแสงแสงมาละหนึ่งตัวสี่ดาวแสงอืมหลีดป้องกัน มาละหนึ่งหนึ่งแสงไปไง <laughs> มันกระตุกสี่ดาวแสงไงใช้ยากไม่เป็นไรใช้ยากก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอปรับนี่ไปไงคำขวัญยอดฮิตของ Summoners War Sky Arena โอเคอย่างนี้ถือว่านับสามบ้านเราได้แสงอะหรือไม่นับอ่ะก็ยังสองอยู่ดีห้าดาวแม่งเหลี่ยมหน่อยก็ไม่ได้ ไม่แสงมืดห้าดาวเลยก็เป็นสี่ดาวมืดใช่ไหม ถ้ากระตุกกูที สามมาดิถึงแม้มันจะซ้ำอ่ะแต่สามไงน้องสามแล้วดิแล้วไหนซีรีน้ำกูวะ เอา สี่อะดิเพื่อนเยเนเฟอร์ไฟเอาซ้ำไม่นับอีกไอ้เหี้ยเอ้ย นับดิ เออ โอ้จะไม่ให้กูเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยกระตุกเบาๆน้ำหรือเปล่าซีรีน้ำอ๋อไม่ใช่ ล้อหลอกกูอีกแล้ว ขอห้าสักตัววะ ไม่ก็แสงมืดไปเลย ใช่เปล่า ยัง แม่ ยังยังยังโอ้ยถ้าแสงมืดมานี่ยิ่งกว่าคุ้มอีกผมบอกให้ ฮะ ตอนนี้จริงๆอยากได้ซีรีน้ำนะ เราดู อืมเหลือสิบใบแล้วไงเลยลุ้นยากละ อืมโอเค สิบใบท้ายขอห้าดาวสักตัวหนึ่ง ซีรีน้ำจบจบ ซีรีน้ำจบจบ ไม่มีห้าดาวให้อีกตัวหนึ่งเลยเหรอเหลืออยู่สี่ใบยังมีภาพอยู่นะผมบอกให้สี่ใบเนี้ยยังมีภาพห้าดาวออกตัวหนึ่งอยู่ หมดครับ แล้วจังหวะนี้แหละคนดูจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ